ผู้จัดการมรดกคือใคร ผู้จัดการมรดกมีหน้าที่อย่างไร และทำไมต้องมีผู้จัดการมรดก ผู้จัดการมรดกไม่มีได้ไหม เดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยกันแล้วทำความเข้าใจกันในเรื่องของ มรดกนะครับ ได้รู้ว่ามรดกคืออะไรทรัพย์มรดกมีอะไรบ้างทรัพย์มรดกมีได้ทั้งทรัพย์สินหนี้สิน ได้ทำความเข้าใจในเรื่องของทายาทผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดก นะครับผมมีทั้งทายาทโดยพินัยกรรม แล้วก็ ทายาทโดยธรรม นะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องของผู้จัดการมรดกว่าทำไมต้องมีแล้วไม่มีได้หรือเปล่า ผู้จัดการมรดกนั้นมีหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับผม การตั้งผู้จัดการมรดกนั้นนะครับผมจะมีในเรื่องในขั้นตอนของการแบ่งทรัพย์มรดกนะครับผม ผู้จัดการมรดกจะมีได้ก็โดยพินัยกรรม หรือไม่ก็โดยคำสั่งศาลนะครับผม ผู้ที่จะมีสิทธิ์ตั้งผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรมก็คือตัวผู้ทำพินัยกรรมเอง หรือไม่ก็ผู้ที่มีชื่อระบุไว้ในพินัยกรรมนะครับผมเป็นผู้ตั้งนะครับ หรือ พนักงานอัยการหรือผู้มีส่วนได้เสียยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อให้ตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ เพราะอะไรทายาทผู้มีส่วนได้เสียหรือพนักงานอัยการต้องไปร้องต่อศาลให้ศาลมีคำสั่งแต่งตั้งผู้จัดการมรดก ตามกฎหมายนั้นก็จะต้องมีเหตุนะครับผมคือทายาทหรือผู้รับพินัยกรรมไม่อยู่สูญหาย หรือเป็นผู้เยาว์หรืออยู่นอกราชอาณาจักรอย่างนี้นะครับผมก็จะต้องยื่นจัดการมรดก 2. เช่นกรณีที่ผู้รับพินัยกรรมหรือทายาท ไม่เต็มใจที่จะจัดการมรดก หรือมีเหตุขัดข้องในการจัดการมรดกหรือแบ่งปันมรดกนะครับอันนี้ก็ จะต้องร้องต่อศาลนะครับผม หรือโดยพินัยกรรมที่แต่งตั้งผู้จัดการมรดกไว้เองเนี่ยโดยสภาพแล้วไม่สามารถบังคับได้อันนี้ก็จะต้อง ขอให้ศาลแต่งตั้งผู้จัดการมรดกนะครับผม แต่เหตุที่พบเห็นกันส่วนมากก็คือเรื่องของเหตุขัดข้องในการจัดการมรดกนะครับผมเช่น เมื่อจะจัดการมรดกที่ดินไปแล้วเจ้าพนักงานที่ดินไม่ยอมดำเนินการให้ จะจัดการทรัพย์มรดกที่เป็นรถยนต์ไปติดต่อโอนรถยนต์ที่สำนักงานขนส่งเจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินการให้ จัดการทรัพย์มรดกที่เป็นทรัพย์ที่อยู่ในบัญชี ธนาคารเป็นเงินสด เจ้าพนักงานธนาคารเจ้าหน้าที่ธนาคารไม่ดำเนินการให้โดยอ้างว่าจะต้องให้ศาลมีคำสั่งตั้งผู้จัดการมรดกก่อน ถึงจะดำเนินการให้นะครับผม แล้วผู้จัดการมรดกไม่แต่งตั้งไม่มีได้ไหมตอบว่า ได้ในบางกรณีนะครับอย่างเช่นการจัดการทรัพย์มรดกที่ไม่มีข้อยุ่งยากนะครับ ไม่มีปัญหาเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องมีผู้จัดการมรดกนะครับทายาทผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยอาจจะไปติดต่อที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอรับโอนทรัพย์มรดกได้อย่างเช่น ที่ดินเนี่ยนะครับผม ในกรณีที่ดินบางครั้งเนี่ยที่ดินที่ไม่มีข้อยุ่งยากนะครับมีเอกสารสิทธิ์ชัดเจนทายาทมีจำนวนไม่เยอะ นะครับไม่มีข้อโต้แย้งเนี่ย นะครับ อย่างเช่นมีที่ดินโฉนดอยู่แปลงหนึ่งมีทายาทที่เป็นลูกแค่2คนสามารถตกลงกันแบ่งแยกได้เลยเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ต้องมีผู้จัดการมรดกนะครับ อาจจะไปที่สำนักงานที่ดินแห่งนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะ รับคำร้องนะครับผมแล้วก็ทำการสอบสวน ว่า เป็นอย่างไรนะครับเมื่อสอบสวนเสร็จได้ความอย่างไรเนี่ยก็จะถ้าเห็นสมควรว่าจะดำเนินการให้เนี่ยเขาก็จะติดประกาศไว้30วันนะครับเพื่อให้มีบุคคลมาคัดค้านหรือไม่ถ้าไม่มีก็จะดำเนินการ โอนทรัพย์มรดกให้ตามกฎหมายนะครับผม แต่ถ้า เจ้าพนักงานที่ดินเขาเห็นว่าการจัดการมรดกอันนั้นจะเป็นปัญหาเนี่ยเขาอาจจะไม่ดำเนินการให้นะครับเช่นอาจว่าถ้าที่ดินเนี่ย มีการถือกรรมสิทธิ์ร่วมกับบุคคลอื่นอยู่หรือเอกสารสิทธิ์ไม่ชัดเจนหรือทายาทมีข้อโต้แย้งกันไม่ยอมกันอย่างนี้นะครับเจ้าพนักงานที่ดินเห็นว่าการแบ่งปันทรัพย์มรดกนั้นจะมีปัญหาในอนาคตเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ดำเนินการให้นะครับผมพอเห็นว่ามันจะเป็นปัญหาแล้วก็จะให้ไปร้องศาลให้มีคำสั่งตั้งผู้จัดการมรดกก่อนนะครับผม การใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่นั้นไม่ใช่ว่าเขาจะใช้ตามอำเภอใจนะครับเขามีกฎระเบียบมีระเบียบภายในวางไว้อยู่ว่ากรณีไหนที่จะดำเนินการไม่ดำเนินการนะครับ เขาก็จะอาศัย ระเบียบนั้นในการพิจารณานะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเขาจะใช้ดุลยพินิจตามอำเภอใจนะครับผมรถยนต์เหมือนกันครับรถยนต์เนี่ยบางกรณีเนี่ยไม่ต้องยื่นจัดการมรดกนะครับถ้ามีรถยนต์อยู่คันหนึ่งแล้วจะโอนให้กับทายาทแค่คนคนเดียวอะไรอย่างนี้มีบุตรคนเดียวอย่างนี้นะครับผม ไปที่สำนักงานขนส่งเขาจะทำการสอบสวนแล้วก็ปิดประกาศเหมือนกันนะครับผมถ้าเห็นว่ามันสามารถที่จะดำเนินการให้เขาก็จะดำเนินการให้นะครับผม แต่ทรัพย์มรดกบางอย่างเนี่ย ไม่จัดการมรดกแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะไม่ทำให้อย่างเช่นอาวุธปืนหรือเงินสดในบัญชีธนาคารเนี่ยนะครับจะต้องให้ศาลมีคำสั่งตั้งผู้จัดการมรดกไปแสดงก่อนถึงจะดำเนินการให้นะครับผมอันนี้ก็คือว่า กรณีไหนบ้าง ที่จะต้องมีผู้จัดการมรดกหรือผู้จัดการมรดกไม่มีได้ไหมก็เป็นตามที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับผม สำหรับ ใครบ้างที่จะเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับผมผู้จัดการมรดกของผู้ตายเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นทายาทนะครับผมเป็นบุคคลภายนอกก็ได้นะครับถ้าทายาทเห็นว่าบุคคลคนนี้ เป็นที่น่าเชื่อถือทายาททุกคนให้การยอมรับการแบ่งปันมรดกจะเป็นไปโดยความเที่ยงธรรมอย่างนี้นะครับผม อาจจะไป ขอให้บุคคลคนนั้นเป็นผู้จัดการมรดกนะครับโดยการในการยื่นคำร้องต่อศาลเนี่ยก็ ระบุให้คนคนนี้เป็นผู้จัดการมรดกได้นะครับผม แต่ข้อจำกัดของบุคคลที่จะเป็นผู้จัดการมรดกตามกฎหมายเนี่ยก็คือจะต้องไม่เป็นผู้เยาว์นะครับผม 2ก็คือจะต้องไม่เป็นบุคคลวิกลจริตหรือบุคคลไร้ความสามารถนะครับ3ก็คือไม่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับผมถ้าไม่ถูกจำกัด โดยคุณสมบัติ3อย่างนี้ก็มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้จัดการมรดกได้นะครับผม ทีนี้ถ้าจะต้องจัดการมรดกจะต้องทำยังไงนะครับเมื่อมีเหตุขัดข้องแล้วไม่สามารถจัดการมรดกได้แล้วเนี่ยนะครับผมจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ มันก็จะมีได้ตั้งแต่ไปขอรับคำปรึกษาจาก ทางสำนักงานอัยการนะครับผมเพื่อที่จะให้ยื่นคำร้องขอจัดการมรดกกับศาลให้นะครับซึ่งก็จะเป็นไปตามระเบียบของสำนักงานอัยการนะครับผม ระยะเวลาขั้นตอนเอกสารอะไรต่างๆก็จะเป็นไปตามข้อกำหนดระเบียบของสำนักงานอัยการนะครับ2ก็คือ ไปที่สำนักงานทนายความเพื่อให้สำนักงานทนายความดำเนินการยื่นคำร้องขอจัดการมรดกต่อศาลให้นะครับผม อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับผม ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ หลักหมื่นไปจนถึงหลายหมื่นนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าความยากง่ายของคดีนั้นการจัดการมรดกนั้นเป็นการจัดการมรดกฝ่ายเดียวที่ไม่มีบุคคลโต้แย้งคัดค้าน หรือว่า เมื่อ ร้องขอจัดการมรดกไปแล้วจะมีผู้โต้แย้งคัดค้านกลายเป็นคดีมีข้อพิพาท อันนี้เรื่องค่าใช้จ่ายในการดำเนินการอะไรต่างๆก็จะต้องไปพูดคุยกับทนายความนะครับผม ขั้นตอนระยะเวลาก็อาจจะ รวดเร็วกว่าการไปขอรับคำช่วยเหลือนะครับผมเพราะว่า ในการขอรับคำช่วยเหลือนั้นนะครับมันก็จะต้องถูก บังคับไว้โดยกฎระเบียบ โดยจำนวนคนนะครับว่าใครไปก่อนลำดับก่อนหลัง อะไรต่างๆก็จะมีไปตามกฎระเบียบนะครับผมก็จะ ค่อนข้างที่จะช้ากว่านิดหน่อยนะครับแต่ถ้าท่านรอได้ไม่ได้ต้องการ อะไรรวดเร็วก็ลองไปขอคำปรึกษาดูนะครับผม แต่ถ้าท่านต้องการความรวดเร็ว คือจำเป็นต้องจัดการมรดกโดยเร็วอะไรอย่างนี้ก็ไปขอรับคำปรึกษาที่สำนักงานทนายความใกล้บ้านดูนะครับผม ทีนี้ เอกสารอะไรบ้างที่ต้องใช้ในการจัดการมรดกเนี่ยนะครับผมก็จะมีตั้งแต่เอกสารของผู้ตายนะครับผมเช่น ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของผู้ตายนะครับ ใบมรณบัตรของผู้ตาย เอกสารที่แสดง เอกสารเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้ตายนะครับเช่นสำเนาโฉนดใบทะเบียนปืนสมุดบัญชีธนาคาร สมุดเล่มทะเบียนรถยนต์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับที่เป็นชื่อของผู้ตายที่เป็นทรัพย์สินของผู้ตายนะครับผม ในส่วนของ ผู้ร้องเอง คนที่จะร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกต่อศาลเนี่ยต้องเป็นพนักงานอัยการหรือทายาทผู้มีส่วนได้เสียใน ทรัพย์มรดกนะครับผมก็ต้องแสดงเอกสาร ว่า ผู้ร้องนั้นมี ความเกี่ยวพันกับ ผู้ตายอย่างไรนะครับเช่น ถ้าเป็นลูกเป็นบุตรของผู้ตายก็ต้องมีใบสูติบัตร หรืออาจจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านนะครับผมที่มีเลขบัตรประชาชนอะไรครบถ้วนที่จะระบุได้ว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวพันกันนะครับผมหรือคู่สมรสก็อาจจะเป็นก็ต้องมีใบทะเบียนสมรสนะครับเป็นต้นนะครับผม เอกสารของทายาทนะครับทุกคนนะครับผมก็คือความสัมพันธ์ว่า ผู้ตายมีทายาทเป็นใครบ้าง นะครับ มีเกี่ยวพันกับผู้ตายอย่างไร ทะเบียนสมรสสูติบัตรอะไรก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับผม เมื่อเอกสารครบถ้วนไปขอคำปรึกษาแล้วนะครับผมเมื่อรับ สำนักงานทนายความทนายความรับเป็นทนายที่จะดำเนินการให้หรือทางสำนักงานอัยการ รับที่จะดำเนินการให้ก็จะเข้าสู่กระบวนการ ที่ เขาจะทำเรื่องขอยื่นคำร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกกับศาลให้นะครับแล้วก็รอนัดไต่สวน รอนัดพิจารณานะครับเมื่อศาลทำการไต่สวนเห็นว่ามีเหตุสมควรมีเกิดปัญหาในการจัดการมรดกเห็นสมควรตั้งผู้จัดการมรดกศาลก็จะดำเนินการตั้งผู้จัดการมรดกให้ตามคำร้องนะครับ เว้นแต่ว่าจะไม่มีเหตุอันสมควรหรือมีการโต้แย้งคัดค้านซึ่งเห็นแล้วว่าการจัดการจะเป็นปัญหาหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายอันนี้ก็จะ อาจจะไม่ได้แต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกให้นะครับผมเมื่อศาลแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกแล้วเนี่ยนะครับผู้จัดการมรดกนั้นมีหน้าที่ที่จะต้องจัดการทรัพย์มรดกให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับผม จะต้องรับผิดต่อทายาทนะครับผม คือ ผู้จัดการมรดกจะต้องแบ่งปันทรัพย์มรดก ตามสัดส่วนตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดทายาทคนไหนมีสิทธิ์ได้รับมรดกอย่างไรก็ต้องจัดการไปตามนั้นนะครับผมทายาทตกลงกันอย่างไร ได้ข้อตกลงสรุปอย่างไรก็ต้องจัดการให้ตามนั้นนะครับผม ซึ่ง ในการจัดการมรดกเนี่ยทายาททุกคนไม่จำเป็นต้องไปแล้วนะครับผมเพราะว่ามีผู้จัดการมรดกแล้วผู้จัดการมรดกสามารถที่จะไปดำเนินการได้นะครับผม แต่ถ้าผู้จัดการมรดกจัดการมรดกไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยทายาทผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องผู้จัดการมรดกได้นะครับผม ถ้าการจัดการนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับผมเรียกทรัพย์มรดกคืนให้เพิกถอนนิติกรรมอะไรนี่ก็ไปว่ากันตามหลักของกฎหมายนะครับถ้าผู้จัดการมรดกยักยอกทรัพย์มรดกไปใช้ส่วนตัวอันนี้มีความผิดนะครับผมอันนี้ระวังนะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยไม่รู้จริงๆนะครับคิดว่าตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกแล้วจะทำอะไรก็ได้นะครับเอาทรัพย์มรดกไปขายหรือโอนให้ตัวเองอะไรเงี้ย ระวังจะมีความผิดอาญา ฐานยักยอกทรัพย์มรดกตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 354 อันนี้โทษหนักนะครับโทษจำคุกไม่เกิน5ปี ปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับผม ที่กล่าวมาก็เป็นเรื่องของผู้จัดการมรดกหน้าที่ของผู้จัดการมรดกนะครับต้องทำอย่างไรอะไรต่างๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับหากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องของมรดกจัดการมรดกท่านไปปรึกษาทนายใกล้บ้านหรือสำนักอัยการ ในเขตจังหวัดนั้นนะครับผม อีกประเด็นหนึ่งนะครับผมการร้องขอจัดการมรดกนั้นจะต้องยื่นต่อศาลที่เจ้ามรดกมีภูมิลำเนาอยู่ในเวลาถึงแก่ความตายนะครับ ไม่ใช่ยื่นที่ศาลที่ทรัพย์มรดกตั้งอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเวลาไปปรึกษาด้วยนะครับเพราะถ้าท่านไปปรึกษาทนายที่อยู่ไกลเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณานะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมก็จะ มาพูดมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับผม